สวัสดีนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเรียนของรักของหวง อากาศก็ร้อนมาก แต่ว่าเมื่อคืนก็มีฝนตกโปรยปลายลงมา ก็ดีขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ได้ชุ่มมั่งดินไร สำหรับวันนี้ก็นำเหรียญที่ทุกท่านอาจจะมีเป็นรอยๆเหรียญแล้วก็ได้นะคะ เหรียญที่นำมาให้ดูนี่ก็นำมาอย่างละสองเหรียญนะคะ ซึ่ง หลายๆท่านบอกว่าผมมีแล้ว ก็มีแล้วก็เก็บไว้นะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ <laughs> หาให้จนพบนะคะ เหรียญข้างบนนี่ก็เป็นเหรียญช้างคู่เหมือนกันนะคะ แต่ราคาแตกต่างกันกับข้างล่าง คือข้างบนเป็นราคา เห็นชัดๆ ราคาหนึ่งบาทนะคะ ข้างบน นี่เป็นด้านล่างก็มีปามีรูปช้างคู่อยู่ และมีสัญลักษณ์นะคะ นี่ก็ด้านล่าง นี่ก็ด้านหน้า นี่ก็ด้านล่างบอกปิดไปนะคะ นี่ด้านล่าง นี่ด้านหน้าก็มีรูปกล้องพอล่วงรอกาวอยู่นะคะ ต่อไป นี่ก็ราคาห้าบาทนะคะ เห็นชัดอยู่นี่เลขห้านะคะห้าบาท สวยนะคะ ราคาห้าบาทนี่โฉบ โฉบเหมือนกันเลย หนึ่งบาทกับห้าบาท โฉบทั้งสองแบบเลย ราคาห้าบาทนี่ด้านล่างก็เป็น ช้างคู่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้าพอล่วงรอเก้านะคะ เก็บไว้ได้มากเลยนะคะ เหรียญกล้องพศนี้นะคะ นี่ข้างหลังนี่ก็เป็นสิบบาท ช้างคู่ก็ได้นำลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมไปแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้า เป็นช้างคู่แล้วก็ลักษณะพิเศษของซองเหรียญนี้ ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเป็นสามเหรียญนะคะ สามเหรียญแต่ก็เอามาอย่างละสองเหรียญ พูดอะไรผิดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าพูดไปเรื่อยๆ มีการผิดพลาดก็ ใต้คลิปสดๆกันเลยนะคะ เหรียญสามเหรียญนี้ที่มีลักษณะเด่นๆไม่เหมือนกับเหรียญราคาอื่นๆที่ผ่านมาก็เพราะว่า จะเป็น พระเศียรตรงนะคะ พอล่วงรอกาวมีพระเศียรขึ้นข้างบน ช้างคู่ก็ขึ้นข้างบนนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระเศียรตรง พลิกดูต่างด้านหน้าด้านล่างก็จะตรงกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็ก็ผลิตเป็นพิเศษคือพระเศียรตรงนะคะ เหรียญสิบก็เหมือนกัน พระเศียรตรง เหรียญหนึ่งบาทก็พระเศียรตรง ถ้าว่าใครยังไม่เก็บเหรียญนี้ได้ที่ก็แสดงว่าเป็นคนที่ว่า <laughs> ไม่ค่อยได้ตั้งใจเก็บเลยนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ ที่สะสมเหรียญก็จะมีกันแล้วทุกคนนะคะ แล้วแต่มีร้อยเหรียญ สิบเหรียญ หรือว่าห้าเหรียญ แล้วแต่การเก็บนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ในท้องตลาดก็เริ่มไม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นเบี้ยต้นไปได้เราจะได้รับอยู่เรื่อยนะคะ ว่า เหรียญสิบบาทนี่ก็ได้รับมากที่สุดนะคะเบี้ยทอนเงินทอนเราก็จ่ายไปเก็บไว้ที่จำเป็นนะคะ ลักษณะเด่นของเหรียญก็คือเป็นเหรียญประเทศตรงนะคะซึ่งเหรียญอื่นก็ว่าประเทศตรงมันมันไม่มีแต่ว่าเหรียญนี้ประเทศตรงเป็นปกติธรรมดาของเหรียญ ของเหรียญนี้นะคะของเหรียญ ที่ว่าเขาผลิตขึ้นมาพิเศษนี้นะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใครมีเก็บไว้แต่เหลือก็นำไป แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนฝูง อนาคตแน่นอนนะคะ ต้องมีราคาเพิ่มขึ้นยกเว้นกรณีที่เขาเก็บกันเยอะๆเป็นพันเหรียญในนั้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ราคาเพิ่มขึ้นก็ก็จะขายหรือว่าจะเก็บต่อแต่สำหรับช่วงนี้ที่เก็บเก็บไม่มากนะคะไม่มากสักเท่าไรเหรียญทิปนี่เก็บมากกว่าเพื่อน เหรียญห้านี่ก็มีพอสมควรเหรียญบาทนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ตึงเหรียญยี่สิบห้าสิบไม่ได้นำไม้รับชมแต่ก็คอยชมคลิปอื่นแล้วก็ก็มากเหมือนกันแต่ว่าหน่อยว่าซ้ำเหรียญนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน ตึงเป็นเหรียญธรรมดาก็ชมไปตะค่ะเพราะว่าเหรียญมันน่ายากว่างอีได้มาลงคลิปแต่ละคลิปก็ยากสำหรับช่องเล็กๆแบบนี้ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ